อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กิฟเองนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel วันนี้ก็จะมาสอนตีคอร์ดกันในเพลงเวลาของพี่ป๊อบปองกูรนะคะ มาตามคำขอนะ ก็คือเมื่อคืนนี้นอนดึกมากๆ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยมีนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาเจอ Channel ของกิฟเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กิฟกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสอนกีตาร์ใหม่ๆนะ ส่วนใครที่กดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ support กันเสมอมานะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ที่สำคัญอยากให้สอนเพลงอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ กิฟจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ อย่างแรกเหมือนเดิมนะคะ เราเข้าไปที่เว็บดูคอร์ด เลื่อนลงมาจะเจอปุ่มเพิ่มลดคีย์เพลง ให้เรากดไปที่ปุ่มลดคีย์ ลดมาสัก สองครั้งจะเป็นคีย์ G นะคะ จากนั้นก็คาดคาโปมาไว้ที่ช่องที่สองแบบนี้ คอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด G โอ้โห แสงแรงมากตอนนี้หน้าแบบขาวเชียว <laughs> อัดตอนกลางวันก็จะดีประมาณนี้นิดนึงนะคะ โอเค ขอปรับแสงนิดนึงนะคะ เมื่อกี้แบบจ้ามากๆ คอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด G คอร์ด G นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สอง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่หกช่องที่สาม นิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สาม แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่สายที่หนึ่งช่องที่สาม แบบนี้นะคะ เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากให้สอนจับคอร์ดแล้วก็ปล่อยภาพคอร์ดนานๆ สำหรับใครที่จับได้แล้วก็ให้กอไปดูที่ part เอ่อ pattern ตีคอร์ดได้เลยนะคะ ต่อมาคอร์ด E minor คอร์ด E minor นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สองแบบนี้ กดลงไปแน่นๆเลยนะคะ ต่อมาคอร์ด A minor คอร์ด A minor นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สองช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สามช่องที่สองแบบนี้ ต่อมาคอร์ด D dog นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่สายที่สามช่องที่สอง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่หนึ่งช่องที่สอง แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สาม คอร์ดสุดท้ายนะคะ C minor ก็จะเป็นคอร์ดทาบนะ ใช้นิ้วชี้ทาบที่ช่องที่สามนะคะ ตั้งแต่สายข้างล่างนะคะ สายที่หนึ่งขึ้นมาถึงสายที่ห้าแบบนี้ แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สองช่องที่สาม นิ้วนางอยู่ที่สายที่สี่ช่องที่ห้า นิ้วก้อยอยู่ที่สายที่สามช่องที่ห้า pattern นะคะจะเป็นลงขึ้นขึ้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 น โดยที่ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้น จะเท่ากับหนึ่งห้องนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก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 เวลาเราเล่นเพลงเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเล่นเป็นหนึ่งคอร์ดเล่นต่อกันสองห้อง เวลาเราเล่นต่อกันเนี่ยก็อาจจะงงนิดนึงนะคะ วิธีง่ายๆวิธีหนึ่งก็คือเล่นให้ตรงคำร้องนะคะ เหมือนท่อนแรกนะคะจะเป็นเราอาจจะเคยเดินสวนกัน ประมาณนี้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าเราลงคำว่าเรากับคำว่ากันนะคะยกตัวอย่างคอร์ด G สองห้องแล้วก็ E minor สองห้องในท่อนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นด้วยกันช้าๆนะ เราอาจจะเคยเดินสวนกัน แค่เป็นวันที่มีใครเดินข้างเธอ อาจเป็นเพียง ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเล่นไปร้องไปกันนะคะ สามสี่เราอาจจะเคยเดินสวนกัน แค่เป็นวันที่มีใครเดินข้างเธอ อาจเป็นเพียงเสี้ยวนาทีที่มองไปแล้วไม่เจอ ว่ามีเธอยืนอยู่ใกล้กัน ถ้าวันนั้นฉันแค่เดินให้ช้าลง หรือถ้าเธอไม่เคยเจอใครคนนั้น อาจบังเอิญได้มองตา และบังเอิญยิ้มให้กัน ไม่ใช่เพียงแค่ผ่านฉันไป โอ้เธอ รอนานไหม รู้ไหมฉันรอเธอมาเหมือนกัน โอ้เธอรอได้ไหม วันที่เวลาจะพาเราพบกัน อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราให้เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ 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 รู้ว่าเวลาจะต้องพาให้ได้เจอ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ดูจบกันแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าอยากให้กิฟสอนเพลงอะไร ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ.